สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการสร้างกลุ่มหรือกลุ่มนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างกลุ่มหรือกลุ่มนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้อง เป็นสมาชิก Facebook ก่อนนะคะ ซึ่งพอเราเป็นสมาชิก Facebook หรือเรามี Account ของ Facebook แล้วเนี่ย เราก็จะได้ใช้ Facebook ในรูปแบบแรก เราจะเรียกว่ารูปแบบ Personal นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเราโพสอะไรไปก็จะโชว์ได้ว่าโพสโดยใครนะคะ ก็มันก็จะแสดงชื่อของเราเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว Facebook เนี่ยค่ะเขามีหลายรูปแบบให้เราใช้งานนะคะ จะมีเป็น Personal Fan Page Group Marketplace Workplace นะคะ แต่วันนี้นะคะคลิปนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการสร้างกลุ่มหรือกลุ่มนะคะณตอนนี้ มีการสร้างคอร์สเรียนออนไลน์เยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเขานิยมที่จะสร้างคอร์สเรียนออนไลน์อย่างง่ายๆนะคะ โดยสร้างเป็นกลุ่ม นะคะ สร้างเป็นกลุ่มของ Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการทำกันว่ากลุ่มสร้างยังไงนะคะ อันดับแรกเลย ตอนนี้ Facebook เขามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะคะ ถ้าใครที่เห็นดีไซน์เป็นคล้ายๆกับของเราแบบนี้นะคะ ก็จะให้รู้ไว้เลยว่าอันนี้เป็นดีไซน์แบบคลาสสิก แต่ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนดีไซน์เป็นแบบใหม่นะถ้าเราอยากลองเปลี่ยนเป็นใช้ดีไซน์แบบใหม่นะคะ คลิกที่ไอคอนสามเหลี่ยมตรงนี้ ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีข้อความสลับไปใช้ Facebook ใหม่นะคะ ก็คือเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ ลองคลิกไปดูว่าเป็นแบบไหนสังเกตว่าดีไซน์แบบใหม่ก็จะ เปลี่ยนไปนะคะ จากแบบแรกนะคะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายดีเหมือนกันนะคะ หรือถ้าอยากจะสลับกลับไปใช้แบบเดิมเป็นแบบคลาสสิกนะ คลิกที่ไอคอนลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อความเป็นคำว่าสลับ เป็น Facebook เวอร์ชันคลาสสิกประมาณแบบนี้ ขอลองใช้เวอร์ชันแบบใหม่ดูแล้วกันนะคะ เราจะคลิกไอคอนตรงนี้ แล้วก็สลับไปใช้แบบใหม่ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างกลุ่มหรือกลุ่มกันเลยนะคะ มุมบนขวามือนะคะ มีไอคอนเครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกเป็นคำว่ากลุ่มนะคะ เครื่องหมายบวกแทนการสร้างนะคะ สร้างอะไร นะคะ อันนี้เราจะสร้างกลุ่ม โอเค ทีนี้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะมีภาพปกนะคะ เราก็อัปโหลดภาพปกเข้าไปนะคะ หรือจะไม่อัปโหลดก็ได้ ก็แล้วแต่เราเขาไม่บังคับนะคะ ต่อมาชื่อกลุ่มค่ะ เราก็คลิกไปที่ชื่อ คลิกที่ช่องชื่อกลุ่มนะคะ เราก็ตั้งชื่อกลุ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็อยากตั้งชื่อกลุ่มอะไรก็ลองตั้งดูนะคะ ให้ชื่อกลุ่มมันเข้าใจง่ายสื่อความหมายอย่างชัดเจนนะคะ เช่นกลุ่มสอนภาษาอังกฤษออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เลือกความเป็นส่วนตัวนะคะ ในที่นี้ความเป็นส่วนตัวจะแบ่งย่อยๆออกเป็น2แบบ แบบสาธารณะ นะคะ กับแบบส่วนตัวนะคะ กรณีที่แบบเป็นสาธารณะเนี่ยทุกคนนะคะ คนทั่วไปสามารถมองเห็นนะคะว่ากลุ่มนี้มีใครเป็นสมาชิกกลุ่มบ้าง แล้วก็โพสอะไรกันไปบ้างนะคะ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นสาธารณะใครก็มองเห็นในสิ่งที่เราโพสนะคะ แล้วก็เห็นสมาชิกในกลุ่ม แต่ถ้าเราไม่อยากให้ใครมองเห็นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือก เป็นส่วนตัว นะคะ ประเภทส่วนตัวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆ ออกเป็นอีก2แบบนะคะ ก็คือ เป็นซ่อนอยู่กับแสดงให้คนเห็นนะคะ ถ้ากรณีที่เลือกเป็นซ่อนอยู่หมายความว่า คนจะค้นหาชื่อกลุ่มของเราไม่เจอ แล้วก็จะมองไม่เห็นกลุ่มของเราด้วยนะคะ จะเห็นเฉพาะสมาชิกนะคะ หรือแสดงให้เห็นนะคะ ทุกคนสามารถที่จะค้นหากลุ่มนี้เจอนะคะ ในที่นี้คือก็ให้เลือกเป็นแสดงให้คนเห็นก็ได้นะคะ เลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือให้เลือกเพื่อนนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ ข้างล่างเขาก็จะแนะนำว่าเราจะเลือกคนเหล่านี้เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มไหมอะไรแบบนี้นะคะ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะกดปุ่มสร้างนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราตั้งค่าต่อนะคะ ก็คือให้เราเชิญเพื่อนนะคะ อย่างน้อยๆ 5-10 คนอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่จะเชิญใครเข้ามาหรือยังไง หรือว่าเราอาจจะยังไม่เชิญใครเข้ามาก็ได้นะคะ เอาไว้แบบถ้าเราต้องการที่จะแบบขายคอร์สเรียนออนไลน์เนาะ ในกลุ่มนี้เราสามารถที่จะโพสต์คลิปวิดีโอ การเรียนการสอนของเราเนี่ยเข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะคะ แล้วใครต้องการจะมาเป็นสมาชิกกลุ่ม หรือต้องการที่จะเข้ามาดูคลิปวิดีโอการสอนต่างๆของเราเนี่ย ก็ให้เขาชำระเงินผ่านทางบัญชีของเราก่อน แล้วเราค่อยเชิญเขาเข้ากลุ่ม หรือว่าดึงเขาเข้ากลุ่มนี้นะคะ ส่วนมากผู้ที่ทำสอนออนไลน์เนี่ยมักจะทำเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่จะมีเป็นปุ่มเชิญนะคะ เชิญให้มาเป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องให้เราโพสต์ข้อความ โพสต์คลิปวิดีโอนะทีนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู ประเภทของกลุ่มนะคะเรียกว่าชนิดของกลุ่มก็ได้นะคะ ขวามือตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราสร้างกลุ่มเราจะได้กลุ่มทั่วไป ถ้าเราอยากจะสร้างกฎของกลุ่มนะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะ สกอร์ลงมานิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันจะยาวนิดนึงนะคะ สกอร์ลงมา ก็จะมีเป็นกฎของกลุ่มนะคะ ตรงกฎของกลุ่มนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย เริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อกฎแล้วก็ใส่คำอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ เช่น อันนี้ หรือจะเขียนกฎเองก็ได้ เราก็จะเขียน ไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ นี่กดสร้างก่อน ถ้าอยากจะแก้ไขก็คลิกตรงนี้นะคะ แก้ไขกฎ นะคะ สามารถที่จะตั้งชื่อกฎแล้วก็ใส่คำอธิบายนู่นนี่นั่นได้นะคะ เราก็จะเพิ่มกฎอีกก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็จะได้กฎ2ข้อแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กดสร้าง อันนี้อาจจะตั้งเองก็ได้นะคะ เราก็พิมพ์ไปนะคำอธิบายนู่นนี่นั่นอะไรไป แล้วก็กดสร้างไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ ต่อมาข้างล่างตรงนี้นะคะ จะมีเรื่องของการตั้งค่านะคะ ก็คลิกเข้าไป ในเรื่องของการตั้งค่านะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือชื่อและคำอธิบายของกลุ่มนะคะ อันนี้ แล้วก็ที่อยู่ของกลุ่มนะคะ เราสามารถที่จะคัดลอก URL ตรงนี้ค่ะ ส่งไปให้กับ สมาชิกกลุ่มหรือใครก็ตามที่ต้องการให้เขาเนี่ยกดเข้าร่วม กดขอเข้าร่วมมาได้นะคะ ส่วนตรงนี้การจัดการสมาชิกนะคะ ใครบ้างสามารถเข้าร่วม เป็นสมาชิกกลุ่มได้นะคะ ใครสามารถอนุมัติคำขอเป็นสมาชิกในกลุ่มได้บ้างนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราเนี่ย จะขายคอร์สเรียน ใครอยากเข้ามาในกลุ่มนี้จะต้องจ่ายตังก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เราแก้ไขตรงนี้นะคะ ว่าอันนี้ของเดิมมันระบุว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะอนุมัติคำขอเป็นสมาชิกของคนที่ขอเข้ามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราแก้ไข นะคะ แล้วให้เราแก้ไขเป็นเฉพาะผู้ดูแลหรือผู้ควบคุมเท่านั้นนะคะ ทำไมต้องแก้ เพราะว่าถ้าเกิดว่า มีคนใดคนหนึ่งมาเป็นสมาชิกในกลุ่มแล้วนะคะ คนเนี้ย เขาก็จะกลายเป็นเพื่อนในกลุ่ม เขาสามารถที่จะตอบรับคำขอของคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นเฉพาะผู้ดูแลและผู้ควบคุมเท่านั้นนะ ใครสามารถโพสต์อะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราจะให้ทุกคนโพสต์ได้แล้วก็เลือกเป็นทุกคนในกลุ่มนะคะ หรือไม่ให้เขาโพสต์ค่ะ สมมติต้องการให้ผู้ดูแลเท่านั้นที่เป็นคนโพสต์ได้นะคะ เราก็ติ๊กเลือกตรงนี้นะคะ แล้วกดบันทึก ต่อมานะคะ เรามาย้อนขึ้นมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นประเภทของกลุ่มนะคะ ของเดิมจะ ตั้งให้อัตโนมัติว่าเป็นทั่วไปนะคะ ซึ่งกลุ่มแต่ละประเภทนะคะ มันจะมีฟังก์ชันการใช้งานหรือฟีเจอร์ใช้งานแตกต่างกันออกไปนะคะ เราลองมาเปลี่ยนดูนะคะ สมมุติว่าเราต้องการสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นกลุ่มที่ใช้ในการแบบให้ซื้อขายสินค้าโดยเฉพาะเราก็เลือกประเภทของกลุ่มเป็นซื้อและขายนะคะ เดี๋ยวมันจะมีให้โพสต์ขายของได้ จะมีโพสต์ใส่ราคาได้นะคะ ในที่นี้นะคะ เนื่องจากว่าเราจะทดลองสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะขายคอร์สเรียนออนไลน์ของเรา คือให้คนมาเป็นสมาชิกแล้วมาดูคลิปในนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เลือกเป็นการเรียนรู้ทางโซเชียลก็ได้นะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึก ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อกลุ่ม ก็ refresh ตรงนี้1ทีนะคะ กรณีที่เราจะสร้างหน่วยการเรียนรู้นะคะ หรือว่าสร้างเป็นเหมือนชื่อบทเรียนแบบนี้ค่ะ เราคลิกเข้ามาที่หน่วยการเรียนรู้นะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ค่ะ มันจะต้องมีให้เราเพิ่มหน่วยการเรียนรู้ต่างๆเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มีให้เพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ Facebook เขากำลังปรับปรุงอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเสถียรนะคะ ให้เราเปลี่ยนกลับไปเป็น Facebook เวอร์ชันคลาสสิกค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีให้เพิ่มหน่วยการเรียนรู้นะคะ อันนี้คลิกเลยนะคะ สลับเป็น Facebook เวอร์ชันคลาสสิก แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสกอร์ลงมานิดนึงนะคะ ก็คลิกสร้างหน่วยการเรียนรู้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราก็ตั้งชื่อหน่วยการเรียนรู้นะคะ เราก็ใส่คำอธิบายนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เป็นชื่อหน่วยการเรียนรู้ไปนะคะ อันนี้ขออนุญาตใส่เป็นคำว่าหน่วยการเรียนรู้ที่1ละกันนะคะ เรื่องอะไรก็ใส่ไปนะคะ คำอธิบายก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดปุ่มสร้างหน่วยการเรียนรู้ ประมาณนี้นะคะ ก็เราสามารถที่จะสร้างหน่วยการเรียนรู้ได้มากกว่า 1 หน่วยการเรียนรู้นะคะ ใน 1 หน่วยการเรียนรู้ที่เราสร้างไปเนี่ยเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปที่หน่วยการเรียนรู้นั้นนะคะ แล้วเราก็จะไปโพสต์นะคะ โพสต์ข้อความ โพสต์รูปภาพ โพสต์เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ก็ถ้าโพสต์คลิปก็คือเพิ่มสื่อตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กดปุ่มโพสต์นะคะ แล้วก็แนะนำให้สมาชิกเนี่ย เวลาที่เข้ามาในกลุ่มแล้วก็ให้มาคลิกที่หัวข้อหน่วยการเรียนรู้นั้นๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเรียนรู้บทเรียนต่างๆที่เขาต้องการได้เลยนะคะ พอเวลาที่เราสร้างกลุ่มหรือกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเนาะ เวลาที่เราจะกลับมาที่กลุ่มหรือกลุ่มเนี่ย ให้เราคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะคะ ไอคอนกลมๆมีรูปคนอยู่ 3 คนตรงนี้นะคะ ลองคลิกเข้าไป ก็จะเจอกลุ่มที่เราจัดการนะคะ ก็คือกลุ่มที่เราเป็นแอดมินผู้ดูแลแหละ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูกลุ่มของเราได้นะคะ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ